กรรมาธิการครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวอนุสรี ทับสุวรรณในฐานะกรรมาธิการ ขออนุญาตชี้แจงต่อที่ประชุมรัฐสภาผ่านท่านประธานรัฐสภาเพื่อตอบต่อท่านผู้ขอแปรยติ ในข้อ 91 ตามที่ท่านผู้แปรยติเพิ่มถ้อยคำว่าทำการ หลังจำนวนวันที่กำหนดให้ดำเนินการในเรื่องนั้นๆดิฉันขอเรียนชี้แจงตามความเห็นของกรรมาธิการดังนี้ ประการแรก การแก้ไขควรคำนึงถึงเรื่องของความสอดคล้องของการใช้ถ้อยคำด้วย ดังจะเห็นได้จากร่างข้อบังคับการประชุมรัฐสภาพศ ในข้อที่มีการกำหนดถึงเรื่องระยะเวลาเพื่อดำเนินการในเรื่องต่างๆไว้ เช่น ข้อ 12 การนัดประชุม ข้อ 84 การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ข้อ 93 การวินิจฉัยร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงิน ก็ไม่ได้บัญญัติคำว่าทำการไว้ รวมถึงในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ เช่น มาตราที่ 143 การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ มาตราที่ 115 การนำร่างพระราชบัญญัติขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ก็ไม่ได้บัญญัติคำว่าทำการไว้เช่นกัน ประการที่สอง หากต้องการให้มีระยะเวลาในการเสนอคำแปรยติที่เพิ่มมากขึ้น ก็สามารถดำเนินการได้อยู่แล้ว ดังที่กำหนดไว้ในตอนท้ายของข้อ 91 วรรค 1 ที่ว่า เว้นแต่รัฐสภาจะได้กำหนดเวลาแปรยติ สำหรับร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนั้นไว้เป็นอย่างอื่น กรรมาธิการจึงเห็นควรคงไว้ตามร่างค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โดยที่ ท่านผู้